ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีบ้าน 11 ด้วยสูตรควีนชาร์จไมเนอร์หมูป่า เป็นสูตรที่แก้วค่อนข้างชอบเลยนะครับ เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย เจอบ้านนี้นะครับบ้านที่แก้วจะตีให้ชมได้ชมกันนะครับถามว่าสูตรนี้เล่นอย่างไรนะครับสูตรนี้เล่นไม่ยากเลยนะครับเราจะต้องกำจัดทหารแคนเราจะต้องกำจัดบ้านให้พังลงไปนะครับถ้าได้ king กับ queen ก็จะดีเลยนะครับโดยวันนี้แก้วจะเอาบ้าน 11 ครับมาตีบ้าน 12 ให้ชมกันนะครับเพื่อที่จะได้รับชมเนาะเพราะแก้วคิดว่าบ้าน 11 ตีบ้าน 11 ใครๆก็ตีได้เนาะเรามาดูกันว่าจะเข้ายังไงโดยการเข้านะครับเราจะต้องเข้าไปด้านในนะครับแก้วมองว่าเข้าด้านล่างครับปล่อยบอลลูนนางฟ้าลงไป แล้วก็ใช้ระเบิดครับเปิดกำแพงเลย โอเคจากนั้น queen จะเข้าไปนะครับเราปล่อยเครื่องยิงลูกไฟนะครับลงไปด้านซ้ายแก้วใช้ king ลงไปก่อนนะเพื่อที่จะเป็นตัวแทงให้กับเครื่องยิงลูกไฟ แล้วก็ปล่อยเข้าไปโอเค queen จะเข้าไปนะครับป้อมยิงมา2ป้อมเลือดลดลงเยอะเหมือนกันนะแก้วปล่อยยาบ้าลงไปเลยถ้าแก้วไม่มั่นใจนะครับแก้วจะปล่อยยาบ้าลงไปแล้วก็ด้านในนะครับเราสามารถที่จะโจมตีป้อมหอคอยระเบิดได้2ป้อมเลยถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นป้อมที่สำคัญนั่นเองโอเคแก้วจะใช้ยาบ้าเข้าไปนะครับด้านใน แล้วก็จะทำการโจมตีต่อไปแก้วใช้ระเบิดลงไปนะครับ3ตัวเพื่อที่จะเปิดกำแพงเลยนะครับแล้วก็เอ็กโบยิงมาที่เครื่องยิงหินนะครับทำให้เครื่องยิงลูกไฟของแก้วพังลงไปนะครับแก้วจบเลยนะครับเราปล่อยระเบิดลงไปเพิ่มแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปได้ไหม โอเค แก้วจะรอให้ควีนเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีบ้านก่อนครับแต่ว่าบล็อกด้านซ้ายพังลงไปแล้วนะแล้วปล่อยยาบ้าคนสุดท้ายลงไปนะครับแล้วก็จะใช้ยาแช่ไปที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชมเปิดกำแพงตรงนี้ได้นะครับมันจะเข้าไปที่บ้านโอเคเยี่ยมเลยนะครับคุณสามารถที่จะยิงไปที่บ้านได้นะครับเราแช่ไปด้านซ้าย และแก้วปล่อยไมเนอร์ลงไปด้านล่างเลยนะครับปล่อยหมูป่าลงไปปล่อยปูเดนนะครับลงไป แล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับจากนั้นเราจะทำการใช้ skill คำพิมพ์ต่างปูเดนเลยเพราะเครื่องป้อมอินทรีครับยิงมาเราใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไป1ขวดเลยนะครับเพื่อที่จะเยียวยาให้กับหมูป่าแล้วปล่อยยาพิษไปที่ queen ด้านบน โอเคเราปล่อยพ่อมดลงไปด้านซ้ายปล่อยมังกรน้อยลงไปนะครับแล้วก็จะทำการใช้น้ำยาเพิ่มเลือดที่มีครับลงไปด้านบนจากนั้นก็จะทำการใช้ยาแช่แช่ที่ไปที่ป้อมอะไรดี โอเค queen ไปด้านขวานะครับเราจะแช่ไปที่ป้อมปืนใหญ่ธนูแล้วก็ป้อม Inferno เลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีนั่นเองและดูเหมือนว่าไมเนอร์จะเข้าไปนะครับป้อมอินซีพังลงไปแต่ด้านขวานะครับก็จะมี Inferno นะครับเหมือนกันว่าเราจะทันเวลาไหม นี่เป็นบ้าน 12 ครับที่แก้วเป็นบ้าน 11 ครับมาโจมตีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงใช้ธนูครับลงไปด้านขวา1ตัว30วิสุดท้ายนะครับเราอาจจะไม่ทันเวลาอยากจะให้นางฟ้าครับเข้าไปเยียวยาให้กับไมเนอร์และหมูป่าแต่ดูเหมือนว่านางฟ้าจะเยียวยาให้กับควีนก็ไม่ผิดนะไม่ผิดนะโอเคไมเนอร์จะเข้าไปนะครับอาวุธที่โจมตีแบบกระจายมีเพียงป้อม mortar ด้านซ้ายมือที่ยังไม่พังลงไปมันยิงมาทีเดียวนะครับสามารถที่จะโดนไมเนอร์ได้หลายตัวเลยแต่ดูว่าเหมือนว่าไมเนอร์จะเหลือเพียงแค่ตัวเดียวหรือเปล่า โอเคตาแรกนะครับเราก็ได้มา2ดาว 84% นะครับจากการโจมตีบ้าน 12 ครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อว่าวันนี้แก้วตีบ้าน 12 จะได้3ดาวหรือไม่ ไปลุยกันเลย มาชมไม้ที่2กันต่อนะครับเจอบ้านนี้นะครับน่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันนะครับโดยเราจะเข้ายังไงใช่ไหมการเข้านะครับแก้วจะเข้าที่บ้านแล้วก็จะเข้าที่ปราสาทแคนครับฉะนั้นเราจะเข้าจากด้านบนลงมาแล้วก็เครื่องยิงลูกไฟนะครับแก้วจะปล่อยลงไปด้านขวา ก็จะปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปด้านขวาครับเราใช้หมูป่าลงไป1ตัวเลยนะครับเพื่อที่จะเช็คกับดักหรือว่าป้อมเทสลานะครับเพื่อเขาป้องกันเครื่องยิงลูกไฟนั่นเองแล้วก็จากไปด้านบนครับปล่อยควีนปล่อยบอลลูนนางฟ้าลงไปครับก็เข้าไปแก้วใช้ระเบิดครับลงไป3ตัวเพื่อที่จะเปิดกำแพงนั่นเอง โอเคปล่อยลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะกำแพงควีนจะเข้ามาครับไม่ค่อยมั่นใจเลยใช้บอลลูนลงไปเพื่อที่จะเช็คลูกโป่งสีดำครับอาจจะเจอกับดักลูกโป่งสีดำแล้วปล่อยยาบ้าลงไปแล้วก็ใช้ระเบิดลงไป2ตัวครับเพื่อที่จะเปิดแผงด้านซ้ายนะครับให้ควีนลงไปด้านล่างเลย โอเคจะเข้าไปครับแก้วมองว่าเราจะแช่ไปที่ป้อมอินฟโนละกันก็จะใช้ยาบ้าลงไปนะครับ1ขวดเลยแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปเลยนะครับจากนั้นก็จะใช้ ระเบิดเข้าไปนะครับแล้วก็ แช่ไป2ขวดเลย โอเคเราจะแช่ไปด้านซ้ายและด้านขวานะครับเครื่องยิงลูกไฟยิงมาได้นะครับฉะนั้นแก้วจัดการใช้ skill หายตัว แล้วปล่อยยาบ้าลงไป โอเคเราโจมตีบ้านได้นะครับปล่อยคิงไปด้านขวา แล้วก็ใช้ไมเนอร์ลงไปเลยนะครับใช้หมูป่าลงไปเลยแล้วก็ปล่อยเจ้าปูวเดนครับลงไป โอเคเราจะเข้าไปกันครับใช้เพิ่มเลือดไป1ขวดเลยเครื่องยิงลูกไฟจะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีหอคอยระเบิดได้จากนั้นครับเราจะทำการเข้าไป ก็จะทำการใช้ skill คำพิมพ์ตามปูวเดนจังหวะนี้เลย แล้วก็จะใช้เพิ่มเลือดลงไปนะครับมองว่าตรงนี้อาจจะมีระเบิดนะครับเราปล่อยเพิ่มเลือดลงไปโอเคมีด้วยนะครับ2ลูกเลยและสามารถที่จะใช้ได้ครับก็จะเข้าไปเราใช้มาลิทูดาเลยนะครับแล้วก็จะปล่อยพ่อมดไปด้านขวาครับปล่อยธนูลงไป ก็จะเข้าไปในกันครับดูเหมือนว่าควีนจ๋าเธออยู่ไหนเธออยู่ด้านบนครับก็จะเข้าไปโจมตีกับป้อมเทสลาเราใช้มังกรน้อยลงไปช่วยครับที่ด้านซ้ายมือเลยด้านล่างครับไมเนอร์เข้าไปที่ควีนและมีบางส่วนครับเข้าไปที่เก็บทองคำครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยด้านซ้ายนะครับธนูควีนครับก็จะโจมตีเข้าไปครับยากเหมือนกันนะการที่จะเก็บ3ดาวบ้าน เลเวล 12 ครับโดยที่เราเป็นบ้านเลเวล 11 นะครับแก้วพยายามแล้วนะครับที่จะทำ3ดาวให้ได้นะครับแต่ตาที่ 2 เรายังไม่ผ่าน 90% เลยนะครับเราได้มา2ดาว 80% ครับก็ เดี๋ยวตาสุดท้ายนะครับไปดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ตาสุดท้ายนะครับแก้วจะต้องทำ3ดาวให้ได้เพื่อที่จะชุตีให้ผู้ชมนะครับได้ชมกัน โอเคตอนนี้ก็จบไปที่2ดาว 80% เจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้านทรงนิยมเลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะมาตีให้ผู้ชมนะครับได้ชมกันเดี๋ยวแก้วจะเข้ากันนะครับว่าแก้วจะเข้ายังไงครับโดยแก้วจะทำการใช้ทางฝั่งของเครื่องยิงลูกไฟนะครับลงไปด้านซ้ายเลยปล่อยหมูป่าลงไปนะครับปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปแล้วก็ใช้ควีนครับลงไปด้านล่างเลยปล่อยบอลลูนไป1ตัวนะครับปล่อยนางฟ้าลงไป1 2 3 4 5โอเคจะเข้าไปนะครับแล้วก็เราดูนะครับว่าควีนจะไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับเราสามารถที่จะใช้มังกรน้อยแต่ทางด้านขวาได้ควีนจะไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะเข้าไป ฉะนั้นครับแก้วอาจจะปล่อยคิงลงไปแล้วก็ใช้ระเบิดลงไปตรงนี้เลยเพื่อที่จะเปิดกำแพงครับให้ควีนเข้าไปด้านในนะครับใช้บอลลูนลงไปเพิ่มตรงนี้อาจจะมีกับดักลูกโป่งสีดำเนาะ โอเคเราใช้ยาบ้าลงไปนะครับ แล้วก็เข้าไปไม่เจอลูกโป่งเลยนะครับถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็คิงจะเข้าไปนะครับเราใช้มาลิทูดาเลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีกับคิงได้ โอเคควีนของเราจะเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปนะครับแก้วแช่ไปหนึ่งที แล้วก็ใช้ระเบิดครับเปิดกำแพงเลย โอเคควีนจะเข้าไปนะครับโจมตีป้อมอินซีแล้วก็โจมตีป้อมอินฟโนได้นะครับเราใช้ยาบ้าลงไปเพิ่มได้ไหม เอ็กโบจะพังลงไปนะครับควีนจะมาด้านขวา ซึ่งหมูป่าด้านซ้ายนะครับจะเข้าไป เราปล่อยธนูลงไปนะครับแล้วก็ เราใช้ยาบ้าให้กับควีน แช่เราเก็บไว้นะครับเพราะว่าเราจะเก็บไว้ใช้ โอเคควีนเกือบเสีย skill ไปนะครับเราเข้าด้านบนเลยนะครับเพราะว่าทางฝั่งของหมูป่าจะไปด้านบนนะครับเราใช้ไมเนอร์ หมูป่า แล้วก็ปูเดินลงไปนะครับแล้วก็จะทำการใช้ยาแช่นะครับแช่ไปที่บ้านเลย โอเคเราจะแช่ไปที่บ้านครับแล้วก็จะโจมตีเข้าไป เราใช้เพิ่มเลือดลงไปเลย แล้วก็ทำไมปูเดนยังไม่มา โอเคเราใช้ skill คัมภีร์ต่างปูเดนเลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะใช้เพิ่มเลือดลงไป1ขวดเลย โอเคปูควีนจะไปด้านขวานะครับเราใช้ระเบิดไปให้เธอ โอเคหมูป่าจะเข้าไปนะครับหรือบางส่วนครับที่ยังไม่ตายลงไปได้รับการเพิ่มเลือดมานะครับเราใช้บอลลูนลงไประเบิดลงไปนะครับปูเดนจะเข้าไปช่วยนะครับแต่โดนยิงมาควีนจะไปด้านขวานะครับตอนนี้เราได้มาทั้งหมด2ดาว 84% แล้วนะครับต้องได้3ดาวนะครับไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะครับทำได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ควีนจะเข้าไปนะครับเราใช้ skill หายตัวเลย ไมเนอร์หมูป่าโจมตีไปที่ป้อมอินฟโนนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ไหวนะครับแล้วก็ด้านบนไมเนอร์จะลงมานะครับเราจะได้3ดาวไหมโดยไมเนอร์ลงมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับควีนอยู่ด้านขวาใช้ skill ไปแล้วนะครับก็ใช้ยาพิษลงไปเพื่อที่จะดักครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมไมเนอร์อยู่ไหน ไมเนอร์เหลือตัวเดียวนะครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับแล้วมันก็จะเข้าไปด้านขวานะครับ โอเคเจอกับนางฟ้านะครับนางฟ้าก็เยียวยาให้นะครับแต่ว่าเวลานะครับอาจจะไม่พอครับแล้วก็ยังไงเราได้ไป2ดาว 98% นะครับไมเนอร์ไปด้านขวาที่ป้อมธนูครับป้อมธนูจะพังลงไปแล้วแต่เวลาไม่เคยพอนะครับเราจะไปที่2ดาว 98% ครับแล้วก็วันนี้นะครับแก้วเอาบ้าน11ไปตีบ้าน12ครับไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับทำได้สูงสุด2ดาว 98% ชมท่านใดนะครับที่มีสูตรเอาบ้าน11ไปตีบ้าน12ได้3ดาวสามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะเอาไปลองเล่นและเอามาทำคลิปให้ชมกันขอบคุณมากๆเลยหากดูแล้วชอบอย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมนะครับ
All the best of the best. We will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight. Clash tonight.